เผยความจริงไม่ต้องโลกสวย Grab ทำมากไม่ใช่ว่ารายได้จะมาก วันนี้นะเรามาคุยกันเรื่องตรงๆเลยแล้วกันผมขับ Grab มาประมาณเดือนกว่าๆนะครับคือ1เดือนแรกเนี่ยงานเข้าดีมากเพราะเราเป็นคนใหม่นะครับมันไม่มี incentive ที่เป็นแบบเป็นเพชรหรืออะไรเงี้ยนะครับเป็นเขาเรียกว่า incentive รายวันนะครับมันจะคือคนเก่าเขาจะเรียกกันว่าหลุมนะครับมันจะมี5หลุมก็แล้วแต่ว่าใครที่อยู่ในระดับไหนนะครับการเก็บเพชรมันก็จะมีช่วงเวลา ช่วงที่เป็น prime time จริงๆก็จะประมาณสัก10โมงจนถึงประมาณบ่ายโมง อีกช่วงนึงก็ประมาณ4โมงถึง2ทุ่มซึ่งช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่เพชรเนี่ยมันบวกขึ้น เพชรมันจะเพิ่มมากขึ้นกว่าปกติซึ่งปกตินะถ้าเราขับ Grab Food นะครับมันจะอยู่ประมาณสัก10เพชรหรืออะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นช่วงพวกนี้มันอาจจะได้ประมาณสัก20เพชร18เพชรอะไรประมาณนี้มันทำให้ย่นระยะเวลาในการเก็บก็เหมือนกับว่าคุณเก็บ1งานเท่ากับได้2งานในช่วงเวลาปกติซึ่งคนส่วนใหญ่จะออกมาในช่วงเวลานี้กันนะครับและช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่ แย่งกันดีกว่าแย่งกันเก็บเพชรนะครับคุณมีเวลาแค่ประมาณ 1-2 ชั่วโมงเท่านั้นแหละ ซึ่งแต่ละคนจะแย่งกันนะครับอันนี้ผมถึงบอกว่า คุณทำมากไม่ใช่ได้มาก ถ้าคุณเป็นคนใหม่ไอ้ของพวกนี้จะยังไม่มีผลกระทบกับคุณเพราะว่า งานมันจะจ่ายดี ถามว่าทำไมงานมันจ่ายดีเพราะคุณไม่มี incentive รายวัน คุณจะมีแค่ค่ารอบนะครับดังนั้น งานมันจะตะบันมาหาคุณเลยแล้วส่วนใหญ่คุณจะเปิดออโต้ดังนั้นคุณจะไม่ค่อยยกเลิกกันนะครับงานมันจะมัดรวมกันมาหมดเลย2งาน3งานเงี้ยมันจะตะบันมาให้คุณเลยนะครับไกลใกล้หรืออะไรเงี้ย คือมันจะมัดรวมมาเลยนะครับแต่ถ้าคุณผ่านไป1เดือนแล้วเนี่ยคุณเริ่มมีเพชรอยู่ข้างๆแล้วเนี่ยบวกเพชรแล้วเนี่ย งานคุณจากที่คุณเคยวิ่งเนี่ย มันจะลดลง มันจะลดลงทันทีเลยครับคุณเชื่อผมเถอะงานมันจะลดลง และผมเจอมาแล้วหลายๆคนที่คนเก่าเขาเรียกว่าดองงาน ดองงานหมายถึงว่าสมมุติว่าคุณวิ่งวันหนึ่งได้40งานนะครับพอคุณวิ่งตั้งแต่6โมงเช้าจนถึงประมาณบ่ายโมงครึ่ง คุณได้30งานเนี่ย งานคุณจะไม่เข้าเลยครับ ตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งจนถึงประมาณเกือบ3โมง ช่วงเวลานี้งานจะไม่เข้าคุณเลยให้คุณวิ่งให้ตายยังไงหางานอ่ะ เต็มที่ก็ได้แค่ตัวเดียวหรือ2ตัว ซึ่งงานมันไม่เข้า งานมันไม่เข้า AI มันจะมองว่าคุณได้งานเยอะแล้วมันจะไม่เข้า มันจะเป็นแบบนี้จริงๆครับผมโดนมาแล้วประมาณสัปดาห์กว่าๆซึ่งไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน แล้วมันจะไปจ่ายงานประมาณสัก4 โมงให้คุณวิ่งช่วง4 โมงถึงประมาณ2 ทุ่มมันก็บีบคุณอะว่าให้คุณวิ่งช่วงนั้น แต่ช่วงที่แบบระยะเวลาเนี้ยมันจะหายไปเลยงานให้คุณวิ่งให้ตายยังไงนะ งานเต็มที่ได้แค่ 2-3 งานคือแบบเป็นงานตัวเดียวด้วยซ้ำซึ่งผมก็งงมากว่าเฮ้ยถ้าคุณบอกว่าช่วงนั้นงานน้อยไม่จริงหรอกครับถ้ามันงานน้อยจริงๆอ่ะแล้วทำไมคนอื่นถึงได้งาน ถึงแม้จะบอกให้วิ่งไปออกไปรอบนอกหรือวิ่งออกไปโซนนู้นโซนนี้มันก็ยังไม่ได้ครับเพราะว่าระบบอ่ะ มันเหมือนกับโดนล็อกอ่ะวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยผมจะโดนอย่างเงี้ยประจำเสาร์อาทิตย์เนี่ยช่วงบ่ายๆเนี่ยอาจจะมีบ้างนะครับแต่ถ้าจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยช่วงประมาณ บ่ายโมงครึ่ง จนถึง บ่าย 3 โมงเนี่ย ผมเห็นหลายคนแล้วผมคุยกับหลายคนแล้วว่าช่วงนี้จะโดนกัน เยอะมากนะครับที่แบบงานมันไม่มาเลย ดังนั้นอ่ะการที่คุณวิ่งทั้งวันอ่ะ มันไม่ได้ช่วยเลยนะครับเพราะมาตั้งแต่ บ่ายโมงครึ่ง จนถึง บ่าย 3 โมงอ่ะมันประมาณชั่วโมงครึ่ง หลายๆคนอ่ะกลับบ้านไปนอนนะครับกลับบ้านไปนอนแล้วก็ออกประมาณช่วง4 โมงซึ่ง บางคนเนี่ยที่เขามองว่าถ้าออกมาวิ่งแล้วก็อยากจะวิ่งให้ยาวๆตลอดอยากให้งานมันเข้าตลอดเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเขาจะได้แบบทำรอบหรืออะไรได้ เพราะว่าตอนเย็นๆเขาอาจจะมองไม่เห็นหรือว่าเขาอาจจะได้ไม่ต้องกลับบ้านมืด แต่ในความเป็นจริง มันไม่เป็นอย่างนั้นครับมันไม่เป็นอย่างนั้นเลยจริงๆระยะทางไกล ไรเดอร์ไม่เคยกลัวนะครับ ไรเดอร์กลัวอย่างเดียวคืองานไม่จ่ายให้ไรเดอร์มากกว่าครับ เหมือนพี่คนหนึ่งที่เป็นไรเดอร์เนี่ย เขาพูดคำหนึ่งโคตรโดนใจผมเลย เขาพูดคำผมก็ถามเขานะบอกว่าพี่เป็นไงบ้างงาน เขาบอกว่า ชั่วโมงนี้นะ จะให้ไปนรกหรือสวรรค์ก็ไปทั้งนั้นแหละ คือมันสะท้อนความในใจเลยว่าคืองานมันไม่จ่าย พองานมันจ่ายปุ๊บเนี่ยจะไกลขนาดไหนก็ต้องไปอ่ะ ไกลขนาดไหนก็ต้องไปจะให้ไปนรกสวรรค์ยังไงก็ต้องไปขอให้จ่ายงานเถอะ ดีกว่าแบบว่าจอดรถไว้เฉยๆมันเสียเวลาครับเพราะว่า คุณต้องคิดนะครับว่าถ้าคุณไปรับอาหารเนี่ยร้านทำช้าคุณก็ต้องรอละ 10-15 นาที กว่าที่คุณรับอาหารเสร็จปุ๊บถ่ายรูปนะครับแล้วก็ไปส่งลูกค้าเนี่ยบางทีไปส่งลูกค้าเนี่ยโทรไม่รับหรือว่ากว่าจะจ่ายตังค์เนี่ยกว่าจะเดินออกมาจ่ายตังค์เนี่ยก็หมดไปอีก 2-3 นาทีหรือ5 นาทีแล้วกว่าคุณจะดู GPS ว่าจะไปจุดอื่นต่อก็หมดไปอีกติดไฟแดงอีกนะครับดังนั้นเนี่ย ระยะเวลาในการ เคลียร์ออเดอร์ของ food ในแต่ละครั้งเนี่ยผมเชื่อว่าไม่น่าจะต่ำกว่า 20-30 นาทีในการเคลียร์ตัว1ออเดอร์ นี่คือออเดอร์สั้นนะครับถ้ายาวอ่ะ ผมว่าเป็นชั่วโมง แต่ตรงนั้นอ่ะเราไม่ซีเรียส แต่ขอให้แบบว่าพอเคลียร์ออเดอร์เสร็จปุ๊บแล้วมีงานจะแบบว่าสัก5นาที10นาทีแล้วงานเข้าอย่างเงี้ยอ่ะโอเคอย่างเงี้ยงานมันจะได้ต่อนะครับแต่ไม่ใช่แบบคุณดองเขาแบบเป็นชั่วโมงชั่วโมงครึ่งอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ไหว อันนี้ไม่ไหวจริงๆนะครับหลายๆคนเจอมาแบบนี้คนเก่าจะเจอมาแบบนี้ และคุณสังเกตได้เลยว่าช่วงประมาณบ่ายโมงครึ่งถึงประมาณบ่ายสามโมงครึ่งอ่ะโดยประมาณนะ Grab จะจอดนิ่งๆเลยส่วนใหญ่อ่ะคนที่แบบว่าทำมานานเนี่ยจะจอดนิ่งๆเลยว่าช่วงนี้ ไม่วิ่ง หรือวิ่งแบบว่าเลือกงานเลยไม่วิ่งเพราะมองว่างานมันไม่เข้ามันไม่คุ้มกับการที่จะวิ่งเพราะว่ามันเปลืองน้ำมัน นะครับถึงแม้วิ่งไปก็ไม่ได้งานอยู่ดีนะครับ ซึ่งระบบอ่ะ ผมก็งงเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นบางคนบอกว่า AI จำผมก็ไม่ได้อยากให้ AI จำนะครับผมก็วิ่งหางานแต่มันไม่มีงานจ่ายก็เลยไม่รู้จะทำยังไง วิ่งแล้วแต่งานมันไม่เข้าก็ไม่รู้ทำยังไงนะครับงานมันโดนฟิกอยู่เท่านี้นะครับดังนั้นอ่ะ ผมอยากบอกให้คนใหม่ทราบตรงนี้ก่อนที่คุณจะเลื่อนระดับจาก1เดือนขึ้นไป แล้วคุณจะเจอแบบนี้นะครับซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนน่ะไม่บอกหรอก วันนี้ผมจะมาบอกให้คุณฟังว่าหลังจาก1เดือนที่คุณได้ค่ารอบหรือว่าได้งานเข้าดีๆจากที่เราเป็นคนใหม่ หลังจากนั้น1เดือนมันคือของจริงครับของจริงที่งานคุณจะลดลง งานมันจะไม่ค่อยเข้า นะครับถึงแม้คุณหางานตรงไหนในจุดที่คุณเคยได้งานชุกๆเนี่ย มันไม่เข้าเหมือนกับคุณไปจอดรอหรือว่า นั่งรอร้านที่แบบมันได้ประจำขนาดนั่งรอหน้าร้านที่มีออเดอร์เยอะๆนะ งานมันยังเด้งออกไปแบบว่า 2-3 โลเลยเพื่อที่จะให้คุณไปรับที่อื่น ผมก็งงเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะครับมันเกิดอะไรขึ้นก็งงเหมือนกัน นี่คือสิ่งที่แบบ คนที่ทำมาระยะหนึ่งอ่ะจะเจอนะครับคนใหม่จะยังไม่เจอคนใหม่แรกๆเหมือนผมนั่นแหละขี่สนุกโอ้โหงานเข้าแบบโอ้โหแป๊บๆเด้งแป๊บๆเด้งเปิด auto เด้ง ในวันที่ผ่านไป1เดือนกว่าๆเปิด auto ยังไม่เด้งเลยครับ ถ้าเป็นช่วงเวลาที่แบบเขาไม่จ่ายงานให้นะเปิด auto ให้ตายยังไงก็ไม่เด้ง งานตัวเดียวก็เอา ไม่เด้งเลยครับ มันเสียเวลามากๆจริงๆถ้าไม่เชื่อ คนใหม่ลอง ผ่านไปสัก1เดือน แล้วคุณมีเพชรบวกข้างๆอ่ะ วันแรกอ่ะคุณจะเห็นความแตกต่างเลยว่า วันที่คุณเป็นคนใหม่มือใหม่หรือพลทหารน่ะ แล้วคุณมีเพชรในวันที่เป็นพลทหารนะ งานจะคนละเรื่องเลยครับ งานจะแบบ มันจะเหนื่อยกว่าเดิมเยอะเลยครับ และความกดดันมันจะสูงมาก เพราะว่าถ้าคุณเก็บเพชรแล้วมันใกล้ที่จะได้บวกแล้วเนี่ย คุณจะพยายามวิ่งเพื่อให้ได้บวก นี่แหละฮะคือสิ่งที่มันกดดัน นะครับ และยิ่งถ้าช่วงนั้นงานมันไม่เข้าอ่ะ วิ่งให้ตายยังไง มันก็ไม่มีงาน มันก็ไม่รู้จะเอาเพชรมาบวกยังไง นี่คือสิ่งที่หลาย ๆ คนไม่เคยบอก และผมบอกให้คุณฟัง นะครับ นี่คือความจริงไม่ได้โลกสวยว่า คุณวิ่งทั้งวันวิ่ง 12 ชั่วโมง แล้วคุณจะแบบ รายได้ดี หรือว่ารายได้เยอะหรืออะไรเงี้ย เพราะบางคนเปิดบริการอื่นสู้นะครับ เปิดวินสู้ เปิดเอ็กเพรสสู้นะครับ มันต้องอย่างนั้นแล้วครับ ถ้าคุณจะเอา บริการอย่างเดียวคือ food อย่างเดียว มันตันครับ เอาจริง ๆ มันตัน นี่คือจากใจของคนที่ทำมาประมาณ เดือนนิดๆ จากคนใหม่สู่คนที่แบบเริ่มมี incentive ผมบอกเลยครับว่า มันแปลกๆในการปล่อยงานนะครับ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนคนเก่าๆอ่ะ ก็จะโดนแบบนี้นะครับ ถ้าไม่เชื่อคนรุ่นคนใหม่ๆอ่ะผ่านไป1เดือนแล้วได้เพชรอ่ะแล้วคุณจะรู้ว่าในสิ่งที่ผมพูดเนี่ย มันจริงหรือไม่จริงนะครับ